ไม่น่ามีโควิด
ไม่น่ามีโควิด
ปิดหน้ากาก
ใช่ครับพี่ ไม่ได้เห็นหน้ากันเลยนะไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้โชว์ไม่ต้องน้อยใจวันนี้ใส่หน้ากากไลฟ์สดกันนี่มาดูรอรถนานโชว์หน่อยครับได้อะไรมาพี่โอ้โห ได้รถจริงๆหรือเปล่า
ได้จริงครับได้ชัวร์ครับ
ขับลองขับหรือยังรถจริงหรือเปล่าพี่อ๋อรถจริง <laughs> รถแท้ขับแล้วนะเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วไปแสดงว่าได้รถจริงๆ
ลองครับแล้ว แพ้ครับ
<laughs> นี่รอกันกี่เดือนพี่
รอกันไม่นานครับคุยกับเซลล์รอกันไม่นานครับ
ไม่นานไม่นาน
ครับคุยง่ายด้วยครับ
คุยง่ายรอไม่นานคุยง่ายผ่านการแนะนำอะไรกันมาต่อๆกันเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วเห็นรถแล้ว มันใช่ที่เราต้องการหรือเปล่าพี่
ใช่ทุกอย่างครับ
โอ้โห
แม้แต่แม็ก
ได้ทั้งแม็ก
ครับผมครับ
ได้ทั้งตัวสูงได้ทั้งไฟรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่เลยอย่างนี้
ใช่ครับ อยากได้ตัวไหนต้องคุยครับ
อยากได้ตัวไหนต้องคุย
ครับผม ครับต้องคุยกับเซลล์จะได้ทุกอย่างครับ
เซลล์คุยดีไหมพี่
คุยดีครับคุยง่ายครับ
โอ้โห
อย่างนี้เลยครับ
แกล้งยอผมยัดตังค์พี่เท่าไหร่ครับ
ไม่
<laughs> โอเคลองแพนดูรอบๆโอ้โหดีใจโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห นี่ jackknife key หมุนปิดได้เหมือนมีดเลยโอ้โห สัมภาษณ์เรื่องอายุงานนิดมึงพี่คือปกติแล้วอ่ะช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงเปลี่ยนงานพอดีนะเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่รับเหมา
ค่ะ ค่ะ
แล้ว อายุงานกี่เดือนครับ
3 เดือนค่ะ 3 เดือน
3 เดือน3 เดือน3 เดือนก็ได้3 เดือนก็ได้นี่ไปที่ไหนไม่ได้มาที่เราได้แล้วถ้าไม่ได้จริงๆไม่ได้ถือกุญแจโน่นดูโอ้โห นี่อายุงาน3 เดือนนะขอให้ท่านบอกเราตรงๆทำยังไงก็ออกได้แน่นอนไม่ว่าจะมาอาชีพอะไรก็ตามอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแหละได้หมด
ค่ะ
พี่เขาทำอาชีพอะไรครับ อาชีพอะไรครับ
ไอ้รับเหมาก่อสร้างค่ะ
โอ้โหรับเหมาก่อสร้างนี่เรานี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรับเหมาบอกให้เลยรับเหมาเราเอา ขอบคุณครับ